ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผม ก็อยู่กับเกม Haunted Dorm เซิร์ฟไทยอีกแล้วนะครับ EP ที่ 2 นะครับ ผมจะ อะไรนะ ผมจะมาลองซื้อไอเทม ทุกไอเทมที่อยู่ในเนี้ยให้หมดนะครับผม พวกนี้ด้วยนะครับ ซื้อให้หมดเลยนะ ตรงนี้จะอยู่ในด่านนี้นะครับ ไอ้เนี่ยแบบนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะอยู่ใน ตรงอันนี้กับอันนี้พวกนี้จะอยู่ในด่านหิมะนะครับผม อันนี้ของเวอร์ชันไทยนะครับ มันก็จะมีเวอร์ชันภาษาไทยอะไรต่างๆเนาะ แต่ผมเลือกมาเป็นอังกฤษดีกว่า เพราะว่าภาษาไทยแปลแล้วแปลกๆนะครับทุกคน มา เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวจะเล่นทั้งสองด่านเลยนะครับ มา เจอกับผีอะไรเอ่ย ผีหัวปิงปองนะครับทุกคน สอนวิธีเลือกห้องก่อนเนาะ วิธีเลือกห้องก็คือเราต้องดูพื้นที่ของห้องแล้วก็ของที่อยู่ในห้องนะครับ เฮ้ยผีอยู่ข้างๆนี้เลย ของอันนี้ก็ดีนะครับ แต่พื้นที่มันน้อย อันนี้ก็ดีนะ แต่ของมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกันครับผม นี่ ขออภัยเสียงที่เสียงแหบด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหวัดเนาะ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ คนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ โอเค ที่จะมาซื้อทุกอย่างเนาะ เฮ้ย เริ่มต้นมาก็ดีเลยครับผม ของดีเลย อุ้ย ดูเหมือนผีจะดุขึ้นฮะ อย่ากลัวไว้นะทุกคน เพราะอะไรงั้นเหรอ มีพี่อยู่ข้างๆอยู่แล้ว คิดมุกไม่ออกอะ มา พี่จะซื้อทุกอย่างนะครับผม นี่ทุกอย่างที่มีเลย นี่ อันนี้ซื้อได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้จะซื้อได้ตอนไหน ขออภัยด้วยที่เสียงเป็นอย่างนี้นะครับผม ซื้ออันนี้มาเยอะๆหน่อยอ่ะ เพื่อจะได้ซื้อของที่มันจำเป็นได้ อันนี้ซื้อแค่3อันพอนะครับ คือมันจะไม่พอเอาเนาะ สำหรับ พื้นที่ในการ ซื้อของ ซื้ออันนี้อันนึง มา พี่ลืมบอกไว้ว่าทุกอัน ของทุกอันในเนี้ย จะซื้อตรงนี้นะครับ จะซื้อได้เพียงแค่อันเดียวเท่านั้นครับ อุ้ย อย่าเพิ่งตายนะผี ผมยังไม่ซื้อของดักผีเลย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะซื้อได้แค่อันเดียวเท่านั้น อุ้ย ผีพังประตูใครอ่ะ คุณผีใจเย็นสิ ใจเย็น ผีก็ใจร้อนไปนะบางที ผมจะมาลองซื้อทุกอันดูนะ อันนี้คือตู้ ATM ที่ผมบอกนะครับทุกคน ไป เฮ้ย คุณผีเกินไป บุกไม่เลิกเลย คืออันเนี้ย ก็เหมือนกับตรงนี้เลยนะครับผม มา ซื้อละ สวย หมายถึงใครเหรอ หมายถึง น้องมั้งที่ดูชมคลิปนี้อยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย ผีมาแจ้ประตูบ้านเราหน่อยดิ เฮ้ย โอเคนะครับ ผมก็จะซื้อของทุก หมดทุกอย่างผมจะ <coughs> ผมจะตายแล้ว อ่ะ ผมจะซุ่มสุดตัว เพื่อจะซื้อของทั้งหมด คลิปนี้เพื่อคอนเทนต์เน้นๆครับผม สาระไม่มี ไม่ต้อง สาระไม่ต้อง แน่ใจนะ ผีอย่าเพิ่งตาย ผีอย่าเพิ่งตาย ขอร้อง ขอร้องนะ นี่คือหนามที่สะท้อน damage ของผีนะครับผม โอ้โห ผีน่าจะตายก่อนวะ ดูจากทรงละ พี่น่าจะได้ของไม่ครบแน่นอนนะ ผีอย่าเพิ่งตาย อย่า ไอ้ผีมึงหนีก่อน เออ อย่าตาย คอนเทนต์กูจะไม่จบ เออ กูขายทิ้งให้ก็ได้อ่ะ คอนเทนต์กูจะไม่จบ ไอ้เวร มึงห้ามตายเลยไอ้ผีเวร อ่ะ เพิ่มเงินสักหน่อยนะครับ เผื่อจะได้อัพตรงนี้ได้เนาะ นี่ได้แล้วสัญญาณเตือนผี อุ้ย ผีดุขึ้นแล้วทุกคน ผีดุแล้ว ผมจะซื้อของให้หมดได้ไหมเนี่ย ผมจะซื้อของครบไหมเนี่ย โอ้โห 2,000 2,000 หมดเลยครับทุกคนพี่น้อง ผมก็ต้องซื้อเพิ่ม ไป เพิ่มเงิน ผมจะซื้อของครบหมดไหม 3ช่องนี้ผมทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับผม <coughs> ขออภัยเสียงไอเมื่อกี้ด้วยนะครับ ว้าว ตัวเนี้ยห้องผมคือฟาร์มหรืออะไรเนี่ย ฟาร์มเงินของจริง แต่ฟาร์มลักอะไม่ต้องนะ อุ้ย ผี level up แล้วทุกคน ทำไงดี อุ้ย ผีดุขึ้นแล้วทุกคน ผมควรซื้อปืนไหม ผมควรซื้อปืนวะ ขอโทษนะทุกคน ผมควรซื้อปืนวะ ดูสถานการณ์ไม่ปลอดภัยละตอนนี้ อัพแม่งให้ตันสุดๆเลย ไม่สงสารผีแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคน สงสารมันเองก่อน กูจะตายเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาจริงด้วย มาจริงด้วย มาทางไหนบ้านกูซัดด้วย อ่ะ เออ มึงตาย มึงตายผี มึงตายก่อนอ่ะ โอเค อ่ะ เราจะมาเล่นอีกตาหนึ่งนะ ซื้อของยังไม่ครบเลย ไหนขอดูหน่อยสิ โอเคอยู่ มา เดี๋ยวจะมาเล่นด่านหิมะให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเกม Haunted Dorm พี่ลืมอธิบายไปในช่วง EP แรกนะครับ EP ที่1เนาะ มันเป็น Haunted Dorm ของเซิร์ฟไทยนะครับ ของไทยเลยนะครับผม บอกเลย ทำไมถึงเป็นของไทยงั้นเหรอครับ อ่ะ คือเห็นที่พี่โชว์ไปตั้งแต่ต้นคลิปได้ไหมครับ นั่นแหละครับ อุ้ย ได้ของดีเลยครับน้องๆ นั่นแหละมันมีคำว่าเปลี่ยนภาษาไทยอยู่นะ นี่ แล้วเราจะ ไม่ต้องพูดมากครับเพ ปั๊ม ปั๊มต่อ ไป เราจะเล่นแบบธรรมดานะครับ เพราะว่าไม่อยากเปลี่ยน สวย สวย มีแค่นี้พี่ก็ชนะได้แล้วครับ น้องๆ เนี่ย เครื่องแช่แข็งเราไม่สามารถซื้อได้อีกนะครับ ใช้ได้ในแค่ตาเดียวเนาะ ตาเดียวคือตาที่เล่นตรงนู้นละ เลยพี่อยากหาห้องที่มันมี นั่นแหละ ที่แช่แข็ง ไว้เพราะอะไร นั่นแหละ รู้สักที อันนี้เราสร้างไว้แค่3ป้อมพอครับ ผีมันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น โดนป้อมปืน จบ อาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับผม พี่เจ็บคอเนาะ โอ้ย ห้องอย่างใหญ่ แต่ใช้ไม่คุ้มเลยว่ะ ซื้ออันเงินได้แล้วเหรอ ห้องอย่างใหญ่แต่ใช้ไม่คุ้มสุดยอดไปเลยพี่น้อง เราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้อะไรนะครับ ใช้แค่ไอ้พวกนี้ก็พอ ด่านนี้คือผีมันจะเดินเร็วนะครับทุกคน ผีเดินเร็ว แต่คนจะเดินโคตรช้าแล้วเลือกห้องอย่างช้ามากครับ พี่บอกไว้ก่อนเลย ไป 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 สวย เอา ฮะ ชนะเฉยเลย ไม่กี่วิ งั้นก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับ